วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เรา
ครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารนะครับผมที่ทางเรือของเราเป็นอาหารพวกบุฟเฟ่ต์นะครับผม มีข้าวข้าวผัด เป็นพวกกับข้าว ติดตามครับแกงเขียวหวาน เนี่ยสปาเกตตี้เฟรนช์ฟรายแล้วก็ซอสสปาเกตตี้ครับผมอันนี้เป็นพวกส้มตำ พวกลาบนะครับผม นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ครับผมสามารถเลือกตักกินได้เลยครับตามสบายครับผม ไม่อิ่มเราเบิ้ลได้ครับ เรามาดูโซนนะครับโซนผลไม้ นี่ครับนี่เป็นโซนผลไม้ ผลไม้ชากาแฟนะครับผมนี่เป็นพวกชูชีครับผมพวกขนมหวาน ในผมโซนอาหารก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยาวๆนี่เป็นบรรยากาศภายในนะครับผมภายในเรือเวลล่าครูซนะครับผม เรือหรูสำราญนะครับในวันนี้เรามาวันในวันลอยกระทงนะครับผม นี่ครับเมนูอาหารก็ยาวแล้ว แถวกลางคือแถวเมนูอาหารทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ลูกค้ากำลังจะขึ้นเรือมาครับผมจัดที่นั่ง เวลา จะเริ่มออก เรือประมาณ หกโมงนะครับผมอันนี้เป็น พวกอาหารครับของทอด เป็นพวกมันทอด ข้าวผัด ใช่ นี่ข้างหลังก็จะเป็นพวก เคาน์เตอร์นะครับผมพวกเคาน์เตอร์พวกบริการลูกค้าครับผม นี่ผมบรรยากาศ เนี่ยบรรยากาศในเรือนะครับผม เดี๋ยวมาช่วงนี้ก็ได้รับบรรยากาศกับการลอยกระทงครับวันนี้ผมมากับ บรรยากาศ ลอยกระทงพอดีครับในวันเก้า เก้าพฤศจิกายนเป็นวัน ลอยกระทงครับผมก็จะมีวงดนตรีครับน่าจะมีครบสองเลนให้ด้วยก็ได้วันนี้ ครบเคล้าไปนะครับผมกับพวกกีตาร์ นี่ครับผมร้านอาหารก็จะเป็นพวกเรือ วิลล่าโคนนะครับผมเดี๋ยวมาดูข้างหน้าข้างหน้าเรือว่าบรรยากาศข้างหน้าเรือจะเป็นประมาณไหน เดี๋ยวผมให้ดูวิวหน้าเรือ วิวจะสวยงามขนาดไหน เอาไปดูนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศช่วงเย็นครับตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเย็นครับห้าโมงสี่สิบห้า เนี่ยบรรยากาศก็อยู่ยังไม่มืดมากมายครับผม นี่เราจะเห็น ภาพอยู่ครับผม นี่นะครับผม จากหัวเรือซูมเข้าไปด้านในครับผม บรรยากาศประมาณนี้นี่คือร้านอาหารเวลล่าครับผมเป็นที่ขึ้นเรือของเรือสำราญสุดหรูวันนี้ครับผม เดี๋ยวมาบรรยากาศคร่าวๆที่เราขึ้นมาก่อน เดี๋ยวเราไปดูเมนูอาหารแล้วก็ขอกินอาหารกันก่อนนะผมโอเคครับตามมาเลยจ้ะ
Kiko di Panama pa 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 ปทนตัว เอ ไอ Kiko di Panama ปะปะปะ มิติใหม่ของการพนันออนไลน์
ครับก็มาเรื่อยๆครับตอนนี้ ทุกคนก็ต่างเริ่มตักอาหารกันแล้วครับผมเนี่ยบรรยากาศอาหารข้างใน เริ่มตักเริ่มรับประทานอาหารก่อนครับตอนนี้กำลัง เตรียมทานอาหารกันนะครับผมนี่ครับ ทยอยตักกันละเริ่มทยอยตักอาหารกันแล้วครับผม อาหารเราสามารถเป็นอาหารบุฟเฟ่ต์แล้วผมสามารถ ตักหมดหมดเดี๋ยวเชฟเขาทำมา เพิ่มเติมให้ได้อีกครับ บริการเต็มที่ครับเขาบอกว่ากินให้อิ่ม กินให้คุ้ม นี่ผมพนักงานแล้วก็เชฟอยู่ข้างหลังนี้เลย นะครับนี่ก็คือบรรยากาศแล้วเริ่ม จะออกสตาร์ทจะออกจากท่าแล้วครับผม บรรยากาศเริ่มมืดมาครับผม เมื่อกี้ก็มีพลุขึ้นมาละ เป็นกัปตันนะครับผม ไอวิวแสงสีก็จะมาแล้วครับผม ยิ่งมืดมันก็จะมีไฟมาแล้วครับผมบรรยากาศก็เริ่มจะสวยงามขึ้นมาแล้วครับ ทุกคนก็ต่างนั่งทานอาหารรับประทานอาหารกันหมดแล้วเป็นพี่นพมาศนะมือบรรยาย หรือว่าสาวสวยของประจำเรือของเราครับผมนางนพมาศในค่ำคืนวันนี้นะครับ นี่ผมบรรยากาศภายในเรือเวลราคูนนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ทุกคน ผู้ ผู้โดยสารหรือว่าแขกท่านมีเกียรติก็รับเริ่มรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วครับผม บรรยากาศก็จะคลึกครื้นแล้วก็สนุกสนานครับผมตอนนี้กำลังหิวกันแล้ว เป็น ชุดอาหารชุดแรกที่เราตักกันนะครับผม อีกสักพักก็จะเป็นเงียบๆไปละนี่ครับบรรยากาศเริ่มคลึกครื้นแล้วครับผม หลังรับประทานอาหารอย่างมีความสุขกันแล้วผม คร่าวๆประมาณนี้ผมเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างในว่าเป็นจะมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูบรรยากาศที่ไหว้พระกลางคืนกันว่าจะสวยงามขนาดไหนตามมาแล้วผมอ่ะดูเลย นะครับอันนี้ก็จะเป็น นางนพมาศนะครับผมนี่เป็นการร้องเพลง ให้บรรยากาศกับ ทุกคนในเรือครับผม นักร้องประจำเรือหรือว่านักร้องบ้านหรือเป็นพิธีกร ของเรือประจำนี้ของเวลล่าคูดนะครับผม
คนที่เขาต้อง
บรรยากาศ งานลอยกระทงครับผมนะวัดเกาะแก้วเจษฎารามครับผมบรรยากาศ แม่มีพูด้วยครับผม บรรยากาศอย่างเฟี้ยวเลย นี่ครับน้ำใสๆบรรยากาศอย่างฟินนะครับ สวยมากเลยอ่ะ
นะคะเป็นวัดแรกนะคะที่เราทำการล่องเรือผ่านกันนั่นเองนะคะ แล้วก็หนึ่งร้อยบาทครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับวัตถุมงคล เมื่อสักครู่นี้ผม
นี่ผมบรรยากาศวัด น่าสนุกเลย ถ้าซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ผม ทุกคนกำลังสนุกสนานกันเลยผมกำลังปาร์ตี้กันอย่างมันเลย กำลังปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานแล้วผม สุขสันต์วันลอยกระทงครับ
โอ้โหสวัสดีกันด้วยนะคะ
มาสนุกกันแล้วผมสุขสันต์วันลอยกระทงจ้า บรรยากาศ วัดเจริญสงครามผม งานมรดกทางโลก มรดกของทาง พระ อยุธยานะครับผม บรรยากาศกลางคืนก็สวยงามมากผมมีประเพณีลอยกระทงด้วยครับวันนี้ นี่ครับบรรยากาศ สวยงามอีกแบบครับผมในยามกลางคืนครับผม นี่จะเป็นสะพานทางข้ามครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศด้านหน้าเรือนะครับผม หน้าเรือทุกคนก็ต่าง ถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับเยอะมากมายครับผม นี่เป็นสะพานตักผ่าน ข้ามนะครับเดี๋ยวเราก็จะลอด ใต้สะพานไปแล้วผม ข้างๆสะพานก็จะเป็นงานลอยกระทงกันนะครับผม บรรยากาศภาพยังสวยงามมากเลยครับ นี่บรรยากาศ เราจะลอดสะพานใต้สะพานกันแล้วนะครับผม นี่ครับบรรยากาศ ทั้งสองฝั่งนะครับผม ซ้ายก็จะมีวัดนะครับผมฝั่งขวาก็จะมีวัด แล้วเขาจัดงานลอยกระทงครับ แสงไฟที่ลอยอยู่กลางน้ำไม่ใช่อะไรครับเป็นกระทงที่เขาลอยกันนะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศ ภาพบรรยากาศอย่างสวยงามมากเลยครับโอ้ นี่เป็น ผู้โดยสาร ที่เขารับประทานอาหารเสร็จแล้วมาชุมนุมกันอยู่หน้าเรือเพื่อดูภาพบรรยากาศ ของการลอยกระทงสองฝั่งแม่น้ำนะครับ
สวยแล้ว
เป็นประเพณีไทยที่เรารักษาไว้นะ เราอย่าทิ้งครับเราอย่าลืมเลือนหายไปจากประเพณีไทยครับ โอเคครับบรรยากาศ โดยรอบงานวัดงานประเพณีลอยกระทงก็จะมีประมาณนี้ครับ
ถึงนะคะ
เราไปนั่งขอนั่งกินกันนะครับผม
กรุงศรีอยุธยาเลยทีเดียว อ่าซึ่งบางท่านก็อาจจะเป็นคนอยุธยาอยู่แล้วนะหรือว่าบางท่านก็อาจจะมาจากต่างจังหวัดนะคะ
โฆษก
ขอบคุณตากล้องจากช่องเจ็ดกันด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
อ่าวันนี้นะคะวันนี้
นี่เป็นภาพบรรยากาศของวัดพระนันเชิญนะครับผม ในตอนกลางคืนนะครับผม เรามาดูครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับผม มาสักการะบูชานะครับ มาขอพรกันได้ครับ พระนันเชิญในบรรยากาศกลางคืน สวยงามมากเลยครับผม แสงไฟกระทบกับ สายน้ำ สว่างครับจ้าครับ แจ่มมากเลยครับ
สิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริง
นี่ก็บรรยากาศ เราครับเราจะมาลอยกระทงตรงนี้ครับวัดพระนานเชิงกันนะครับผม บรรยากาศโดยรอบเดี๋ยวเรากำลังจะ เตรียมตัวกันลงครับผม แล้วน้องแขกกำลังจะไปลอยกระทงกันนะครับผมนี่ครับกระทงเราก็พร้อมกันแล้วนะครับผมนี่จากกระทง ก็นี่จากกระทงกำลังเตรียมพร้อมนะครับผม จะลอยกระทงตรงด้านหลังเรือกับ ตรง ด้านหน้าเรือนะครับผม เรื่องบริเวณที่เราจะลงลอยกระทงกันก็คือ บริเวณวัดพระนานเชิงนะครับผมเดี๋ยวเราตามไปลอยกระทงกันดีกว่าไปแล้วผมเรื่อยๆจะไป let's go วันนี้ก็จบแล้วครับกับ เทสเที่ยวท่องเรือ กับร้านอาหารเวล่า พระอยุธยาครับผม ชมเรือชมเรือกับ เรือเวล่าคูนนะครับผม วันนี้ก็หมดเวลาแล้วขอบคุณที่ ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมกับช่องพีไปเรื่อยและเปิดตามภาษาพีนะจ๊ะวันนี้ก็ลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า